กูโดน report ขึ้นมามึงจะทำนั่นไงสามหาพ่อมึงอะและกูจะเล่นยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วกระตุกขนาดนี้ให้พ่อมึงมาเล่นนะไอ้สัสไลอายุใช่กูไปห้องน้ำมาโอ้โหมึงจะเอายังไงกันแน่วะฮะเน็ตเป็นที่โอ้โหก็ตายต้องตายว่าโอ้โหกระตุกขนาดมึงเป็นอะไรพายุเข้าอ่ะแล้วกูห้ามทีพายุเข้าอ่ะโอ้โหปวดกูจะบ้าโอ้โหโอ้ยโอ้โหมึงไม่ต้องยิงกูโอ้โห frame rate เหลือสองแล้วกูตาย
Onwards to victory!
อื มสักไหมถอดแม่งทางกูน่ะเราขอร้องอย่ากระตุกได้ไหมอะ frame rate สิบโอ้โหมีแต่คนเขาลดและกูรู้สึกดีใจทำไมกูลด
竜が我が敵を食らう。
เอาอีกแล้วโอ้โหเห็นหน้าเลยขอเรื่องคู่อ่ะขออย่ากระตุกได้ปะมึงเป็นอะไรของมึงแล้วโอ้โหเซเวอร์ฟอร์ส
Enemy contact.
เฮ้ตื่นโอ้โหฆ่าได้หนึ่งคนมึงเยอะขนาดนี้มึงฆ่าได้หนึ่งคนโอ้โหเด็ดเริ่มดีแล้วทุกคนเฮ้ยอะไรกดอะไรเสร็จแม่งโคตรกระตุกเลยสัตว์โตทุกคนโอเคยัง
ده هيكون مؤلم.
โอ้โหหลับพี่มึงนอนไปเลย นะ
Ryan, what the fuck are you doing?
คุยอะไรฮะคุยกระตุก อยู่
You're a main tank, get on the fucking cart.
แบบแบบแบบโอ้โหฮิวกูฮิวกูดิเฮ้ยคุยเถอะให้กูกระตุกขนาดนี้ให้กูไปแทงกูน่าจะโอ้โหกระตุกกระตุกอะไรกัน
Destination.
กระตุกประเด็นหลักอะ
Score
หานะ
to zero. Switching sides. Prepare your defenses.
กูไม่ไลฮาร์ดแล้วนะ มึงเอาไลฮาร์ดไปเลย
Select your hero.
You all may tank กูปากเย้กูหัวร้อนแค่เน็ตกูก็หัวร้อนพอแล้วนะไอชิบหายกูไม่แทงอ่ะไม่ไม่กูไม่ไลฮาร์ดละกูเป็นไลฮาร์ดแล้วกูหนักมากกูกูเป็นรถฮอกแล้วกันนะหวังว่าพวกมึงคงไม่มีปัญหากับกูแล้วนะ มึงอย่าให้กูหัวร้อนเลย โอ้โห แล้วดูภาพ พายุเข้าด้วยไง แป๊บนึงนะทุกคนเบาเสียงก่อน เสียงโอ้โห แล้วทุกคนจะยินเสียงกูไหม เบาๆไปแม่งอ่ะ เออเบามือเหอะ
Attackers incoming
ไม่ต้องยินนะยินเสียงกูก็พออะไรชิบหาย
Everyone signed their life insurance policy?
เล่นตัวอะไร อ้าวไม่เลือก โอ้เฮ้ย นี่แรงนะเฮ้ย what ไม่กูไม่ Reinhardt ไอสัตว์ มึง Reinhardt ไปเลยนะ มึงคุยเถอะกูเล่น Reinhardt แค่ตาเดียวมึงมึงบอกกูเป็น Reinhardt เลยเหรอ่ะ พี่ก่อนหลังอะไรกูมึงสามถ้ามึงสามถ้าแพ้นะ กูถ้ากูแพ้ตอนนี้กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วบอกตรง
Attackers incoming.
เนี่ยปิงเป็นที่อะไรเนี่ยกระตุกหาพี่มึงอ่ะ โอ้โหไม่อยากหัวร้อนนะไม่อยากพูดคำหยาบนะเว้ย โอ้โหมึง teleport มึงเป็น Enderman เหรอ
I'm taking care of
เดี๋ยวเขาก็ด่าว่า the fuck อีกกระตุกอะไรของมึงเนี่ย พอหมดไฟมึงก็หมดทางอ้าวอะไรบนนั้นอะ โหถ้ามึงด่าขาดนี้มึงไม่ให้เกียรติเขาเลยและกระตุกอีกแล้วกูไม่ต้องสู้กับใครกูสู้กับมึงอะเน็ต เป็นไรแฮมสเตอร์มานี่ดิเอ้าโหฮุกโดนด้วยโคตรเก่งเลยขนาดนี้ฮุกยังโดนมึงคิดเอา <laughs> มึงไปอยู่อะไรบนนั้นอะ กูยืนดูตรงเนี้ย สามทีอะกูยืนรอเพลินๆเลย โอ้โหกระตุก กระตุกอีกแล้วโอ้ย อยู่ไหนสัตว์ใครยิงวะอันนาอยู่ไหนเนี่ย มานี่ มึงโดนคน ปิงหลักล้านดึง ได้ไงวะถามจริง
You needed a goddess?
Regen burst activated.
กูจะหัวร้อนแล้วนะไม่ใช่กูหัวกูหัวร้อนมากเลยนะตอนเนี้ย ปิงเป็นอะไรฮะไม่ต้องสู้กับฝั่งแม่งเอาสู้กับฝั่งตัวเองแหละ sniper ดึง sniper อะฮะ sniper แม่งดึง <laughs> แม่งแม่งยืนให้ดึงไม่ใช่
All better
มันยืนให้ดึงเลยอะทุกคน
for now.
เนี่ยมึงกระตุกอีกอะ ไม่อยากพูดคำหยาบไม่แต่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมเป็นคนดีโอ้โห
Get in here.
ต่อยแม่งเลยต่อยคอมแม่งเลย
Hey. Ah! Regen up.
ดึงดิ โหมันคงเลื่อนให้รถให้มึงอ่ะมึงไปยืนต่อยหน้าบ้านขนาดนั้นอ่ะ เรากูฮุกให้โดนก่อนปะล่ะ จะโดนถึงวะไม่ถึง
Let me get you patched up.
ดึงแม่งโอ้โหดึงไม่ได้ด้วย เดี๋ยวน้อยก็ไม่มีสู้วะปิงแม่งหลักล้านอ่ะ โอ้โห ขนาดกูกดแท็บอะยังกระตุกอะไอชิบหาย
Beacon in place.
ถ้าจะเตากูไอ้ทุยมึงยิงมาเอามึงยิงมา ยิงมา มึงยิงมาดิ โอ้โห ยังจะสู้
Watch your backsides.
มึงยังอึดใจสู้อีกเหรอ
Translocated.
ซัมบราฮือเน็ตมึงเป็นไรเน็ตมึงกระตุกทำไมหึมึงออกมาต่อยกับกูเลยมา มึงเป็นอะไรของมึง มึงออกมาต่อยกู ออกมาต่อยกับกูเลย
Come here and get stabilized.
มานี่ดิแฮมทาโร่
Healing stream engaged.
โอ้โห
Regen burst activated.
กูรู้สึกโกรธมาก เส้นเลือดสมองกูดันตึก
Sixty seconds remaining. You should be at peak performance level.
คิ้วขมวด ตอนนี้ตากูเริ่มแดงแล้ว ความ
Get over here and heal up. Tactical visor activated.
โอ้โหอันนี้มันแทนสิแล้วกูกระตุกขนาดนี้ ให้กูหลบยังไงวะ ให้กูยิงมดเหรอฮะ ให้กูยิงมดเหรอ โอ้โหไอ้สัตว์เล่นเกมไปบ่นไปมึงคิดเอา โอ้โห แล้วก็ตกไปโดนมันอีกป่ะไอ้อยู่ ด้วย
I know you can do better than that.
โอ้ Wi-Fi come on come on Wi-Fi ดึงแม่งอ่ะดึงอ่ะเออ
Thirty seconds remaining.
นั่นแหละ ดึงโดนได้ ไงวะ
Cool heads, steady hands. Light them up.
กระตุกสัสสัสอ่ะ กระตุกแม่งไม่ให้เกียรติกูเลยอ่ะ กระตุกขนาดเนี้ย กระตุกแค่แค่แหละ
Ten seconds remaining.
มึงอ่ะ กูยืนอย่างเงี้ย กูยืน
You or me.
โอ้โห แล้วกด image ด้วยนะอ่ะ
Fire at will!
โอ้ แล้วกด image โอ้จบคลิปเถอะครับ
Victory!
จบแม่งหัวร้อนชิบ